สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะจะพามาดูวิธีการแพ็คปลาหมึกนะคะ ทางร้านเก๋ไก๋หมึกแห้งนะคะ แพ็คอย่างตั้งใจเลยค่ะ ลูกค้ามาดูนะคะ เรียงให้ทีละตัวแบบนี้เลยค่ะ จัดให้แบบสวยๆทุกแพ็คแน่นอน คือใส่ใจทุกแพ็คนะคะ ใครสนใจสั่งมาได้นะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาท ราคาส่งเพียงหกสิบเก้าบาทนะคะ สามสิบแพ็คขึ้นไปจะส่งให้ฟรีๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋านี่นะคะ สินค้ามีมากกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่นะคะ ดูสิคะ แพ็คปลาหมึกให้นะคะ เรียงทีละตัวแบบนี้กว่าจะได้แบบว่าทักสักแพ็คหนึ่งนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ แต่ว่าเน้นแบบว่าคุณภาพนะคะ ไม่เน้นปริมาณค่ะ ถ้าเราแบบว่าเน้นแบบคุณภาพเพื่อให้ลูกค้าแบบว่าพอใจอะไรเงี้ยเนาะ นี่นะคะ อันนี้คือปลาหมึกกลมไดนะคะ ปลาหมึกกลมไดแบบตัวสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้คือแพ็คละหนึ่งร้อยเนาะ ใครสนใจรับไปขายต่อนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด สอง ศูนย์ นะคะ เราส่งให้ หกสิบเก้า บาท ท่านไปขายต่อ หนึ่งร้อย บาท ท่านจะได้กำไรตั้ง สามสิบเอ็ด บาทเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ยั่วมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาเลยค่ะ